สวัสดีค่ะ พาคุณลูกค้าเข้ามาชมที่ดินแนวสีเขียวธรรมชาตินะคะ ที่ดินเป็นแนวสวนเกษตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะเขาเรียกว่าหนองจอกบ้านนอกกรุงเทพ แต่ว่าเป็นบ้านนอกที่ยังงดงามด้วยธรรมชาติ แล้วก็สีสันของธรรมชาติอยู่ค่ะนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเสียงแบบว่าจุกจิกจุกจิกเสียงนกด้วย แล้วก็เสียงแมลงนะคะ ที่อยู่ตามทุ่งนานะคะคุณลูกค้าจะเห็นว่าสีเขียวของต้นข้าวกำลังออกรวงงามเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณ2ไร่ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ เป็นที่ดินขนาด2ไร่ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตร คุณลูกค้าซื้อไว้ทำการเกษตรนะคะ หรือว่าซื้อไว้เพื่อปลูกข้าวนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงพิกัดของ หนองจอก ตรงนี้เขาเรียกว่า คลองนาหมอนค่ะ คลองนาหมอนหรือว่าจะตามพิกัดของ Google จะขึ้นว่าประชาสำราญซอย1นะคะ ที่ดิน เข้ามาจากถนนเข้ามาได้สองฝั่งนะคะ จะมาเข้ามาทางเส้น ถนน เลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออกก็ได้ หรือว่าจะมาทางเส้นประชาสำราญซอย1ได้ค่ะนะคะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอ เขตหนองจอกค่ะนะคะ กรุงเทพเขตหนองจอกนะคะ ที่ดินกำลังงามเลยค่ะ งามด้วยสีเขียวของต้นข้าวของรวงข้าวนะคะ คุณลูกค้าต้องการซื้อที่ดินเก็บไว้เพื่อทำการเกษตร ซื้อไว้เป็นมรดกในอนาคตได้เลยค่ะนะคะ หรือว่าในอนาคตอาจจะเอาไว้ปลูกบ้านแนวสวนเกษตร เพราะว่าเดินทางก็สะดวกนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเรามีถนนถึงหน้าแปลงที่ดินค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่ายังเป็นถนนดินอยู่นะคะ ซึ่งก็กว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ โดยปกติก็รถยนต์เข้ามาได้นะคะ รถปิกอัพเข้ามาได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ อาจจะเข้ามาอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าช่วงหน้าแล้งนี่ขับรถเข้ามาถึงหน้าแปลงที่ดินได้เลยนะคะ ที่ดินกำลังงามค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่างามด้วยสีสันของสีเขียวของรวงข้าวนะคะที่ดินแปลงนี้เรานำเสนอขายตารางวาละ 3,000 บาทนะคะ 1 ไร่ก็ 1.2 ล้านค่ะนะคะ เราขายยกโฉนด2แปลง2ไร่ก็คือ2.4 ล้านค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินแปลงงาม2ไร่หนองจอกนะคะ อยู่ประมาณช่วงเลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออก หรือว่าประชาสำราญซอย1นะคะ คุณลูกค้าติดต่อเข้ามาดูแปลงที่ดินได้นะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ